ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ใน part ต่อไปของเราเราคงจะเริ่มกันด้วยการปูพื้นในเชิงความรู้นะคะให้กับทุกๆท่านได้พอจะทราบก่อนแล้วกันนะคะว่าในเชิงของสถานการณ์ทางด้านธุรกิจทางด้าน Fashion ความงามและดีไซน์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วในเชิงพื้นฐานทางด้านภาพรวมของธุรกิจและความเป็นไปเป็นมานั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ดังนั้นขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤดีหลิมไพโรจน์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราค่ะขึ้นนั่น ค่ะก็ก่อนอื่นคงต้องขอให้อาจารย์แนะนำตัวสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ
ค่ะเป็นอาจารย์ในสังกัดคณะบริหารธุรกิจภาคการตลาดค่ะ แล้วก็ได้สอนวิชาทางด้านของ Marketing มาหลายตัว แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะก็สนใจในเรื่องของการตลาดสินค้า Fashion ก็เลยได้เปิด วิชานี้ขึ้นมา แล้วก็ได้สอนมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะก็อย่างที่วันนี้นะคะก็ดีใจอย่างยิ่งค่ะอาจารย์คือในฐานะที่เป็นอาจารย์ร่วมคณะวิชานะคะก็เห็นอาจารย์ท่านเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งท่านที่มีวิธีการนะคะคือจริงๆแล้วในเชิงของคำว่า Fashion อย่างที่เราเข้าใจกันดีอยู่เนี่ยจริงๆมันไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์ท่านเป็นหนึ่งท่านที่หลายๆท่านมองแล้วเนี่ยแม้กระทั่งโดยส่วนแรกเนี่ยค่ะด้วยการแต่งกายของตัวท่านเองนั้นก็ถือว่าด้วยแนวคิดต่างๆดูมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่ตอบรับกับหนึ่งประเด็นในเชิงของเทรนด์สมัยนี้คือคำว่า mix and match มากๆไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านมีที่ไปที่มายังไงคะในเรื่องของการแต่งกาย
จริงๆแล้วในเรื่องของ mix and match เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นจากสาเหตุในมีช่วงหนึ่งอะค่ะเท่าที่ได้เข้าไปศึกษาคือในอดีตเนี่ยการแต่งกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่จะต้องทำงานออฟฟิศเนี่ยสมัยก่อนจำได้ว่าเสื้อผ้าเนี่ยค่ะมันจะต้องเป็นเซ็ตคือเสื้อกับกระโปรงจะต้องเหมือนกันเป็นเซ็ตกันเลยแต่หลังจากหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยค่ะ สไตล์ของ Mix and Match เนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเศรษฐกิจไม่ดีคนมีสตังค์น้อยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ย ทำอย่างไรที่จะให้การบริหารเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยมันมันได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะคะก็เลยมีการจับเอาดีไซเนอร์ค่ะเป็นเป็นผู้ที่คิดคิดเ, เรื่องของทีมนี้ขึ้นมานะคะก็เลย ได้มีการออกบอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเสื้อผ้าเราที่มีอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมหนึ่งชิ้นก็ได้แล้วเราสามารถที่จะเอาหนึ่งชิ้นที่เราซื้อมาเนี่ยลองมาจับคู่ดูกับของที่เรามีอยู่ ซึ่งมันก็ได้ผลค่ะ มันทำให้เสื้อผ้าที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยสามารถที่จะสลับไปสลับมาแล้วก็ได้เสื้อผ้าเป็นชิ้นใหม่ๆ เป็นรูปแบบใหม่ๆได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่ง accessory สร้อยคอที่เรามีอยู่ เราเคยใส่กับเสื้อผ้าชุดนี้ มันได้ลุคหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราจับไปใส่กับอีกเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่ง มันก็ดูดีไปในคนละแบบ อันนั้นก็คือลักษณะของ mix and match เนี่ยนะคะ ก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเป็นที่ชื่นชอบของคนที่บริหารเงินในกระเป๋า แล้วทำให้เสื้อผ้าเรามีมากขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ จากการที่เราสรรหาแล้วก็พยายามที่จะดูว่าอะไรเหมาะกับอะไรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องอาศัยสื่อที่เป็นพวก magazine อย่างในบ้านเราเนี่ยค่ะ magazine ที่ถือได้ว่าเป็นเป็น magazine ที่ยอดนิยมในกลุ่มของคนที่รักแฟชั่น ก็คงจะหนีไม่พ้นถ้าถามตัวดิฉันเองนะคะดิฉันคิดว่ายี่ห้อ แอล อะค่ะค่ะ แอล เนี่ยเขาจะมีการจับเลยนะคะว่าเสื้อผ้าตัวนี้ตัวนี้สามารถที่จะจับมาเป็นเซตหนึ่งได้อะไรได้ แล้วก็มีการสลับเสื้อผ้ากัน
งั้นจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของคำว่า Fashion จริงๆมันก็คือเรื่องของเรื่องราวแห่งความไม่หยุดนิ่งถูกต้องไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องค่ะ
เราไม่ทราบอาจารย์มองในเชิงสถานการณ์เท่าที่เราเห็นมานะคะจากการที่ให้ความใส่ใจกับประเด็นของ Fashion เนี่ยแนวโน้มหรือการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของธุรกิจในเชิง Fashion ในความคิดเห็นของอาจารย์เป็นอย่างไรคะ
คืออย่างที่อาจารย์หญิงบอกว่ามันไม่หยุดนิ่งก็อันเนื่องมาจากจริงๆแล้วเอ่อเราคงจะต้องบอกได้เลยว่าเราอะตามกระแส Fashion ในต่างประเทศ ซึ่งโดยปกติในต่างประเทศถ้าเราจะพูดถึงประเทศที่ถือได้ว่าเป็นพอพูดถึงคำว่า Fashion เราจะนึกถึงประเทศนั้นก็คงไม่ไม่มีใครไม่คิดถึงประเทศฝรั่งเศสถูกไหมคะ ซึ่งเรามองกันว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศของเมือง Fashion ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเลย เราจะเห็นได้ว่ายุคของ Fashion เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ซึ่งนานมาก แล้วพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เนี่ยนอกจากพระองค์จะเป็นเอ่อเป็นเป็นกษัตริย์ที่รบเก่งแล้ว ท่านก็ยังสร้างสรรค์ในเรื่องของสินค้า Fashion นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเสื้อผ้า ในเรื่องของน้ำหอมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสนใจเนี่ยลองไปอ่านประวัติของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ดูว่าทำไมถึงเป็นเมืองน้ำหอม ทำไมมีน้ำหอมมีกลิ่นมากมายเลยนะ อันเนื่องมาจากตัวพระองค์เองนะคะ แล้วในทั่วโลกเลยอะค่ะ ก็จับตามองที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นลำดับแรกๆ ต่อจากนั้นนะคะดีไซเนอร์ทั่วโลกนะคะก็ก็จับตามองตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันไม่หยุดนิ่ง มันหมุนอยู่เรื่อยๆ ก็เพราะว่าการแต่งกายเนี่ยเขาจะดูเป็นฤดูกาล อย่างในต่างประเทศจะมีอยู่สองฤดูกาล มีสองคอลเลกชันนะคะ ซึ่งเป็นคู่กันก็คือเอ่อเป็นลักษณะของ Spring Summer ฤดูกาลหนึ่ง Autumn Winter ซึ่งกำลังจะออกมาอีกฤดูกาลหนึ่งนะคะทีนี้นักดีไซเนอร์ทั้งหลายเนี่ยก็จับตาดูตรงนี้ค่ะว่าในแต่ละ season ที่ออกมาคอลเลกชันที่ออกมาเป็นอย่างไรนะเราก็มีการนำเอาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเดิน Fashion โชว์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็จับเอาประเด็นตรงนั้นแล้วก็มาปรับปรุง create ขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นเป็นเป็นของดีไซเนอร์คนนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ
และถ้าให้อาจารย์นะคะก็ให้คำจำกัดความสักนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าสำหรับธุรกิจ Fashion ณปัจจุบันนี้ค่ะเอาในระดับโลกก่อนละกันค่ะว่าณปัจจุบันนี้อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วในเชิงของคำว่า
ค่ะ
Fashion ของทั่วโลกเป็นอย่างไรให้ความนิยมกันในประเด็นอะไรมากกว่าคะ
ถ้าจะถามว่าประเด็นอะไรมากกว่านะคะถ้าในมุมมองของตัวเองเนี่ยค่ะกำลังจะมองว่าดีไซเนอร์ดังๆเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วที่ดังมากๆแล้วถ้าพูดถึงแล้วคนรู้จักเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์ดังๆอย่างเช่นหลุยส์วิตตองใช่ไหมคะซึ่งปัจจุบันนี้หลุยส์วิตตองเนี่ยก็ได้ดีไซเนอร์ก็คือคุณมาร์คจาคอบนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนที่ต้องการอยากจะได้สินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะคะมองหรือจับตาดูในแบรนด์นี้แบรนด์ต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยทั่วโลกต้องรู้จักก็คือ Chanel ค่ะนะคะซึ่งดีไซเนอร์ของเขาก็คือก็คือคาร์ล ลาเกอร์เฟลนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งดีไซเนอร์ที่มีผลงานแล้วเสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะโดดเด่นในเอกลักษณ์ของเขาซึ่งเขามีการผลิตผ้าออกมาให้เป็นเอกลักษณ์ของ Chanel เลยนะคะแล้วก็ยังนอกจากนี้ก็ยังมี Dior นะคะซึ่งหลายๆคนก็พอพูดถึงแบรนด์เหล่านี้แล้วทุกคนก็คงจะรู้จักนะคะทีนี้ในในใน Fashion ของทั่วโลกเนี่ยค่ะก็จะมีการเชื่อว่าดีไซเนอร์ดังๆเหล่านี้เนี่ยเขาผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาเทรนด์หรือแนวโน้มที่จะไปตามดีไซเนอร์ดังๆเหล่านี้มันจะมีมากกว่าเพราะหนึ่งเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วบรรดาถ้าจะพูดว่าสาวกก็น่าจะไม่ผิดนะคะที่เฝ้าจับตาดูผลงานแล้วก็ซื้อสินค้าเหล่านี้มาใช้นะคะมันก็จะทำให้ดีไซเนอร์ในประเทศอื่นๆหรือทั่วโลกเนี่ยค่ะก็ตามเทรนด์ของดีไซเนอร์ดังๆเหล่านี้มันก็ทำให้สินค้าเนี่ยนะคะก็มีการผลิตขึ้นมาไปไปทั่วโลกและอีกอย่างหนึ่งมองว่าสื่อในปัจจุบันเป็นสื่อที่รวดเร็วแล้วก็ทันสมัยมากนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่มีการออกคอลเลกชันใหม่ๆออกมาเนี่ยค่ะก็จะถูกปรากฏอยู่ใน YouTube บ้างนะคะแล้วก็ในแมกกาซีนบ้างซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดีไซเนอร์ทั่วโลกเนี่ยค่ะได้สามารถเห็นผลงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สินค้าเหล่านั้นเนี่ยก็ถูก ก๊อปค่ะ ออกมาวางขายกันเยอะมากทีนี้ในบ้านเราเองเนี่ยนะคะมันตลาดในบ้านเราเนี่ยเท่าที่เท่าที่ได้ศึกษาดูเนี่ยมันจะแบ่งตลาดออกเป็นสามระดับด้วยกันนะคะในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีอยู่สองตลาดใหญ่ๆด้วยกันตลาดแรกเลยเนี่ยเรียกว่าตลาดโอกูตูซึ่งโอกูตูเนี่ยจะเป็นจะเป็นตลาดที่เป็นสินค้า Fashion ระดับสูง สูงอย่างไรก็คือด้วยคุณภาพของสินค้านะคะด้วยราคาที่สูงเราเราบางบางท่านไม่สามารถแตะได้นะคะ ลองลงมาในตลาดต่างประเทศก็จะเป็นตลาดที่เราเรียกว่า ready to wear ก็คือราคาต่ำลงมาหน่อย ทีนี้ในบ้านเราเองเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ready to wear เนี่ยนะคะ ระดับระดับของราคาที่เมื่อเทียบกับโอกูตูแล้วมันถูกลงมามากเลยเนี่ยแต่ในบ้านเราก็ยังก็ยังมีคนที่สนใจไม่มากนักนะคะอันเนื่องมาจากว่าถ้าเราเปรียบเทียบราคาแล้ว ready to wear เนี่ยมันก็ยังสูงอยู่ ดังนั้นถ้าตลาดในบ้านเรามันมีอีกตลาดหนึ่งซึ่งพวกเราคงจะชอบและเดินกันทุกคนก็คือตลาดระดับ เปิดท้ายขายของประมาณนี้หรือว่าสินค้าที่อยู่ตามห้างนะคะหรือว่า แหล่งที่เขาซื้อขายกันเยอะๆนะคะที่ราคาไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ราคาประมาณสักไม่เกินพันบาทนะคะซึ่งตลาดตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตลาดที่กว้างแล้วก็ตลาดที่ใหญ่แล้วคนจะให้ความสนใจมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตลาดระดับล่างที่ว่านี้เนี่ยแบบของเสื้อผ้าก็ไม่แตกต่างจากแบบของแบรนด์เนมเขานะคะซึ่งซึ่งซึ่ง มองว่า ดีไซเนอร์ที่ที่นำสินค้าเหล่านี้มาผลิตเก่งมากค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราเคยเห็น การการโชว์ผลงานของดีไซเนอร์เหล่านี้เนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีงานปารีสแฟชั่นวีคอะค่ะ อีกสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ผ่านมาเราเดินไปแถวสยามก็พบแล้วนะคะ รวดเร็วจริงๆค่ะ ค่ะ
และอย่างนี้ถ้าให้อาจารย์มองนะคะ จากเมื่อกี้เรามองในเทรนด์ของโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีในเชิงที่เป็น Fashion ชั้นสูง
ค่ะ
แล้วก็ในอีกแบบหนึ่งก็คือมันเป็นความเรียบง่ายที่ ready to wear ถูกไหมคะ
ค่ะ
และถ้าเราจะหาจุดยืนให้กับคนที่เป็นสมมติมีใครสักคนก็ตามที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจในเชิง SME หรือว่าเป็นผู้ประกอบการนะคะ ในเชิง
ค่ะ
Fashion ในมุมมองอาจารย์อาจารย์มีความคิดเห็นว่า นักดีไซเนอร์ไทยหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยพอที่จะหาจุดยืนได้จากความแตกต่างทางด้านไหนบ้าง หรือเราควรที่จะเข้าไปยืนอยู่ในธุรกิจ Fashion นั้นอยู่ในระดับใดดีอะคะอาจารย์
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะถ้าเราสนใจจะทำธุรกิจทางด้าน Fashion เท่าที่สอนนักศึกษามาแล้วก็ให้นักศึกษาออกไปค้นคว้าทำรายงานโดยการสอบถามผู้ประกอบการจริงๆตามตลาดทั่วๆไปตามห้างตามตลาดอย่างแถวสยามสแควร์ก็ดีเนี่ย มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะคะที่ที่น่าสนใจนั่นก็คือ การสัมภาษณ์ผู้ประกอบการโดยส่วนใหญ่ บอกว่า เขาชอบเรื่องของ Fashion นั่นเป็นที่มาเป็นแรงบันดาลใจอันแรกเลยนะคะ ต่อมาเนี่ย นะเมื่อเราชอบแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะต้องศึกษาต่อไปว่า Fashion ที่เราจะทำเนี่ย เราจะทำให้คนกลุ่มไหน เพราะสินค้า Fashion มันจะมีเรื่องของการ segment ตัวลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าแบรนด์บางแบรนด์มีการกำหนดอายุของของลูกค้าว่านี้คือของกลุ่มลูกค้า ลูกค้าวัยรุ่น อันนี้เป็นวัยทำงานอย่าง A to Z อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสินค้าที่เป็นสำหรับผู้หญิงที่เป็นออฟฟิศทำงานก็จะมีเสื้อผ้าสำหรับ คนเหล่านั้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงทำงานนั้นเวลาเวลาปกติเวลาที่ไม่ได้ทำงานหรือวันหยุดของเขาเขาก็ต้องการความเป็น รีแลกซ์นะคะก็อาจจะมีการสวมใส่เสื้อผ้าเส้น สไตล์สบายๆเช่นเสื้อยืดบ้างกางเกงยีนบ้างคือจะจัดได้ว่าเขามีครบทุกทุก segment ก็ว่าได้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเราเองเราเกิดความสนใจหนึ่งถ้าเราสนใจดีมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจแล้วเราก็จะมีความสุขในการทำงานสองเราต้องหาก่อนว่าเราจะขายสินค้า Fashion นั้นขายอะไรกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะต่อจากนั้น ถ้าเป็นไปได้ณเวลานี้มันเล่นกันด้วยเรื่องครีเอทีฟถูกไหมคะเสื้อผ้าเนี่ยมันก๊อปกันได้แต่ความที่เป็นครีเอทีฟบางบางครั้งเนี่ยมันมันมันสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะและถ้าสมมุติเราสนใจในธุรกิจนี้นะคะ มีหน่วยงานหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ ที ซี ดี ซี ค่ะนะคะเพราะจะเป็นแหล่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Fashion โดยตรงนะคะทุกๆครั้งที่มีการสอนในวิชานี้นะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยอย่างเทอมที่แล้วเนี่ยก็จะมีการพานักศึกษาไปดูงานที่ ที ซี ดี ซี ทำให้นักศึกษาเนี่ยเกิดเกิดไอเดียใหม่ๆซึ่งในในที่นั้นเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของวัสดุ